อ่า ก็สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆนะครับ พี่น้อง ที่ชอบ เอ่อในกีฬาของอาวุธปืนนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ พี่ป้าน้าอากราบสวัสดีด้วยนะครับ ไม่ได้ ทำคลิปนานเลยนะครับ เวลาหายากเหลือเกิน มีแต่เวลาทำงานนะครับช่วงนี้ วันนี้พอมีเวลานะฮะ เป็นวันหยุด นะครับ ก็เลย มี เรียกว่า เอ่อของเล่นนะครับ ท่านที่ชื่นชอบในกีฬา แข่งขันของอาวุธปืนนะครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วนะครับ เป็นเจ้า COLT Clone นะครับ Clone นะฮะ ชื่อนี้มีแต่ของ อร่อยหรือของคนชอบนะครับ คออาวุธปืนทั้งหลายนี่ ได้ยินชื่อนี้นี่ แหม ต้องบอกว่าชื่นชอบกันทุกคนเลยนะครับ กล้องจะชัดไม่ชัดยังไงก็ ขอประทานอภัยด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นมืออาชีพนะครับ <laughs> ไม่ได้เป็นมืออาชีพอย่างอย่างพี่ๆท่านอื่นนะครับ เอาละเข้าเรื่อง อันนี้ตัวนี้ต้องบอกว่า ซื้อมา ค่อนข้างหลายเดือนแล้วนะครับ เกือบจะหนึ่งปีแล้วนะครับ ไม่ได้มีเวลาไปทดลองทดสอบเอ่อ เอ่อยิงที่สนามเลย แล้วก็ยังไม่ได้ รีวิวอะไรให้ดูเลยนะครับ ตั้งแต่ได้มานะครับพี่ เอ่อ ต้องบอกว่า มันเป็นตัวใหม่อยู่นะครับ อ่า เป็นตัวใหม่นะครับเป็นตัวใหม่ นะฮะ นี่นะครับ สวัสดิการกรมการปกครองนะครับผม อ่า จุดสี่ห้า นะครับ เป็น เป็นเป็น Elite Defender นะฮะ ตัวนี้ เดี๋ยวผมเปิดเลยดีกว่า เจ้าพระเอกของเราวันนี้ นะครับ เอาละเปิดเลยนะครับพร้อมๆกัน นี่นะฮะ อันนี้ก็ เป็นผมได้จากร้านนี้นะครับ โฆษณาร้านไปเลย <laughs> ผิดอะไรหรือเปล่าถ้าผิดอะไรก็ทักท้วงนะครับผมได้จากร้านนี้นะฮะ ซื้อจากร้านนี้นะครับ อ่าเป็น อ่าโครงการสวัสดิการนะฮะนี่มีบิน บินเงินสดนะนี่ก็จะเป็น รู้สึกว่าจะเป็นอ่ะ ใบปสามที่ผมขอนะครับเขาก็จะถ่ายคืนมาให้นะครับเพื่อระหว่างคุมปืนนะครับ คุมปืนกลับมา รอเวลาตัดโอนแต่ตอนนี้ตัดโอนเสร็จแล้วนะครับ ผมได้นำไปออกใบปสี่ที่อำเภอเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ อันนี้ถ่ายจากจาก ที่ ตัดโอนมาจากที่ กรมการปกครองวังชัยยานะครับเป็นใบตัดโอนนะครับ นี่ฮะแบบใบปสามอันนี้ถ่ายนะครับถ่ายมา คุมปืนไว้ตอนนั้น ระหว่าง ระหว่างรอใบปสี่นะฮะหรือใบอนุญาตให้ใช้ให้มีและใช้อาวุธปืนนะครับ อ่ะช่างมันไม่ต้องไปดูมันนะฮะ เออเรามาดูพระเอกของเราเลยดีกว่า อันนี้ผมได้แกะออกไปหมดแล้วก็คือ ก็จะมีประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็จะติดมาที่โก่งไก่ นะครับก็จะเป็นแบบนี้ที่ติดมาโก่งไก่ รุ่นใหม่ๆเนี่ย ก็จะติดมาให้ที่โก่งไก่แบบนี้เลยนะครับ ติดมาให้ ติดมาให้ที่โก่งไก่เลย แต่เราก็ ต้องแกะออกนะครับ ต้องแกะออกเพื่อเพื่อที่ว่า เวลาเราใช้หรือโดนน้ำมันนะฮะมันจะไม่ เอ่อ มันจะจะบอกไงดีคือเราต้องแกะมันออกอะ่ะเพราะว่าเราต้องใช้มันนะฮะ เลยแกะแล้วแต่ไม่ได้ทิ้งนะครับ ก็เอาไว้แบบเนี้ย เนี่ยฮะแล้วก็เป็นคู่มือ เหมือนเดิมครับปืน COLT นะครับ ได้มาก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็กุญแจล็อกทั่วไป ปกติอ่า อ่า แจล็อกทั่วไปปกติ ต้องได้มานะฮะกุญแจล็อกเนี่ยซื้อปืนใหม่ แล้วนี้ก็จะเป็นแม็กเนี่ยครับ เป็นแม็ก ซองใส่กระสุนนะครับ เป็นแม็กจุดสี่ห้า อันนี้น่าจะเป็น เจ็ดนัดหรือเปล่า อ่านี่น่าจะเป็นเจ็ดนัดนะครับ เจ็ดนัด แม็กหนึ่งเจ็ดนัดแต่ว่าถ้าเป็นตัวที่เป็นห้านิ้วนะฮะ ที่เป็นพวกโกขับอะไรพวกนั้นเนี่ย ตัวยาวเนี่ย มันจะรู้สึกว่าจะได้เป็นแม็กเจ็ดนัดอันหนึ่งแล้วก็จะเป็นแม็กแปดนัดอันหนึ่งนะครับถ้าทางร้านให้มา อ่ะเนี่ยเรามาดูกัน อ่ะผมก็ ซื้อมาก็เนี่ยใส่ซองไว้อย่างนี้เหมือนเดิม นะครับใส่นอนทาน้ำมันไว้หน่อย กันสนิมนี่นะฮะ มาแล้วเจ้าพระเอกของเรา นะครับ อันนี้วางไว้ข้างนี้นะครับ เป็น COLT Defender นะครับ COLT Defender นะครับนี่ ม้ามาอยู่ตรงนี้ซะแล้ว รู้สึกว่าตัวหนังสือพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวนี้น่าจะเป็นเอ่อ ใช้เป็น เป็นเลเซอร์หรือเปล่าครับพี่ พี่ๆท่านใดเนี่ยรู้เนี่ย คอมเมนต์บอกกันมาหน่อย ผมก็ความรู้น้อยนะแต่ผมมองดูแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเลเซอร์นะครับจะไม่ได้เป็นตัวต่ออะไรเหมือนเหมือนรุ่นก่อนๆนะครับ อ่านี่นะฮะ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เขาก็จะเขียนเนี่ยฮะ เห็นหรือไม่เอ่ย Combat Elite นะฮะ เป็นเป็นรุ่น Combat Elite นะครับ เนี่ยฮะ อ่ะ ก็แม็กก็จะได้มาสองตัวนี่อีกตัวหนึ่ง เหมือนกันนะครับ แม็กจะได้มาสองตัวเหมือนกัน เหมือนกัน นะฮะ นี่ครับ จะบอกจะบอกก่อนนะครับพี่ ก่อนจะถ่ายเนี่ยผมได้เคลียร์ปืนหมดแล้วนะฮะ ครับผมเคลียร์ปืนก่อนที่จะถ่ายทำนะฮะไม่ไม่ต้องกลัวว่ามีกระสุนนะฮะ นะครับ ไม่ต้องกลัว ว่าจะมีกระสุนเพราะว่า ผมจะไม่นิยมเอากระสุนติดแม็กไว้ตลอดนะฮะลองดูนะฮะ ไม่มีกระสุนนะครับ นี่นะฮะ มือก็ไม่ได้อยู่ในโก่งไกนะครับผม อ่า ให้ดูกันเลยนี่เห็นเข็ม เห็นทางเข็มนะฮะ ไม่มีนะฮะไม่มี ไม่มีกระสุนที่จะหลงเหลืออยู่ในนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นประมาณเอ่อ เอ่อเหมือนเหมือน Defender ทั่วไปนะฮะ แต่ความพิเศษของเขาเนี่ยครับความพิเศษของเขาเนี่ย เจ้ารุ่นรุ่นนี้นะฮะ จะเป็นโลหะสแตนเลสทั้งตัวนะครับเป็นเป็นสแตนเลสรมดำนะครับ ถ้าเป็น Defender รุ่นก่อนๆเนี่ย รุ่นก่อนๆเนี่ยข้างล่างเนี่ยจะเป็นสแตนเลสนะฮะ อ่าไม่ไม่ใช่ฮะขออภัยขออภัยขอโทษนะฮะขออภัยนะครับ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นโครงอลลอย ข้างบนก็จะเป็นสแตนเลสนะครับรุ่นก่อนๆนะฮะแต่ณปัจจุบันนี้รุ่นนี้นะครับ ที่ขายกันเนี่ยที่ผมอยากได้เนี่ยนะฮะ ที่ผมอยากได้เพราะว่า เป็นสแตนเลสทั้งตัวนะครับ น้ำหนักก็ค่อนข้างก็ หนักเอาเรื่องอยู่นะครับ หนักเอาเรื่องอยู่ นี่นะฮะ ก็เหมือนเหมือน Defender ทั่วไปนี่แหละครับ แต่ความพิเศษคือ <laughs> มันเป็นสแตนเลสทั้งตัวนะฮะ อ่า safe เนี่ยจะเป็นซ้ายขวานะครับ เป็น safe ซ้ายขวาเนี่ยครับ safe ซ้ายขวานะครับผม safe ได้นะฮะ เหนียวเหนียวไม่ได้ เป็น safe ซ้ายขวานะครับนี่นะฮะดู อืม นี่นะฮะ แต่ผม ไม่มั่นใจเรื่องสนิม ผมก็เลยต้องเอาน้ำมันนะฮะชโลมไว้นิดนึง นะครับ เพราะผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพกปืนไปไหนมาไหนนะฮะ นอกจากไปสนามอย่างเดียวนะครับ ไม่นิยมพกปืนเท่าไหร่นะฮะ ไม่นิยมจะพกติดตัวหรือติดรถอะไรเงี้ย ผมจะไม่ค่อยนิยม คือ ไม่ไม่ไม่รู้ก็จะพกไปไหนนะฮะ ก็ส่วนมากก็จะมีไปแต่สนามนะครับ อ่า ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็น นกก็จะเป็นรูแบบนี้ อันนี้ อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาเลยนะครับ อันนี้มาจากโรงงานเลย จากร้านเลยนะครับ อันนี้เป็น เป็นสวัสดิการกรมการปกครองนะครับ นะฮะ เป็น ผมซื้อใน ในสวัสดิการกรมการปกครองนะครับ ตัวนี้ ด้ามก็จะเป็นมาอย่างนี้เลย แต่จริงๆแล้วเขาน่าจะเป็นไกรูให้เรานะ ไกรูถึงจะดี นก นกเป็น เป็นรูให้ แต่ทำไมไกไม่เป็นไกรูให้ เหมือนตัวที่ ที่เป็น Defender ที่เป็น เอ่อ สแตนเลส อ่า อ่า ตัวที่เป็นอลลอยนะฮะ ที่เป็นอลลอยเนี่ย ตัวโคนอลลอยเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็น เป็นรูให้นะครับ ก็สวยไปอีกแบบนึง แต่คงไม่เปลี่ยนนะฮะ ใช้แบบนี้นี่แหละฮะ เดิมๆดี เดี๋ยวถ้ามีเวลาเนี่ย ผมจะลองไป ไป ไป ไปทดสอบไปลองยิงให้ดู แล้วก็ จะถ่ายวิดีโอ แล้วก็จะลงให้พี่ๆดู ว่ามันเป็นแบบไหน แต่มองอย่างนี้นะฮะ มัน มันเหมือน จะไม่ค่อย มองเห็นหรือเปล่า เนี่ยฮะ นะครับ เนี่ยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้มันจะ จะเหมือนไม่มี ไม่มีสีดำมาให้นะ ตัว ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ มาให้หน่อย ก็จะมองเห็นชัด แต่ตัวเนี้ย รู้สึกว่ามีสีดำหรือมันหายหรือยังไง อ๋อ ไม่มี ผม ผมลองก้มดูแหละ ไม่มีนะฮะ ก็จะเป็นมาให้อย่างนี้เลย นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นตัวแกะเลเซอร์นะฮะ ผมว่าน่าจะเป็นตัวแกะเลเซอร์ นะครับ เป็นแกะเลเซอร์หรือเปล่า แต่พอดูด้วยจากตาเปล่าผมว่าน่าจะแกะเลเซอร์มานะครับ พี่ๆท่านใดรู้ก็ หรือพี่ๆท่านใดลองใช้แล้ว หรือมีข้อมูลก็บอกบอก พี่ๆสมาชิกได้นะครับ เป็นความรู้กันนะฮะ เป็นความรู้กัน นี่นะฮะ ศูนย์ก็ จะเป็นศูนย์โนแวคนี่ครับ แบบนี้ มองเห็นไหมนี่ มองเห็นกันไหมครับ นี่นะฮะ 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 จะเป็นศูนย์ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ศูนย์หน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ แต่จับก็กระชับมือ นะฮะก็ประมาณนี้ จับก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ทั้งซ้ายและขวา มีเซฟซ้ายขวาให้นะครับพี่ ลองดูก็ ดูแล้วก็ไม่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 ล้นมือสักเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ใส่แม็กลงไปเลย อ่าก็จะเป็นประมาณนี้ ครับผม อ่าอันนี้ก็มีร่อง เอาไว้จับอย่างนี้นะฮะ ไว้ให้ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ล้นมือนิดหน่อย ในตัวของ Defender นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ พี่ๆท่านใดชื่นชอบก็ลองไปตามร้านเนี่ยร้านเนี่ยที่ที่ผม ที่ผมเอ่อ ให้ดูเมื่อกี้ครับ จะเป็นร้าน ร้านปืน พรมีลาภนะครับแต่นี่ผม รู้สึกว่าตัวนี้ผมจอง ผมจองไว้ ห้าพัน บาทนะครับ จองไว้ ห้าพัน บาทแล้วก็จองเสร็จแล้วก็ไปทำเรื่องขอแบบใบปสามนะครับ ขอแบบใบปสามเสร็จแล้วก็รออีกนานครับหลายเดือนกว่าปืนจะเข้า กลัวจะไม่ได้นะครับ โทรถามกันอยู่ประจำกับทางร้านว่า ปืนตัวนี้เข้าหรือยังคืออยากได้นะครับอยากได้มาก ก็สอบถามทางร้านทางร้านบอกว่าอีกหนึ่งเดือน นะฮะ อีกหนึ่งเดือนมาแน่นอน ก็ก็รอนะฮะ รอ แต่ทะเบียนตัวนี้ เอ่อผมตินิดนึงนะฮะทางร้านเขา ไม่ได้เลเซอร์ให้นะครับทะเบียนปืนกทเนี่ยฮะ เป็นตัวตอกยังยังเสียใจอยู่นะครับ เขาน่าจะบอกเรานิดนึงไม่งั้นเราก็จะเพิ่มเงินเองนะครับ ขอขอเป็น เป็นเอ่อ ให้ทำเป็นเลเซอร์นะครับเลเซอร์กทนะครับทะเบียนนะฮะหมายเลขทะเบียนเนี่ยนะฮะ ก็เลยเป็นเป็นตัวตอกไป แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าไม่ได้โชว์อะไรอยู่แต่ข้างใน ตัวตอกก็ดีครับก็ ชัดเจนดีนะฮะ แต่จริงๆแล้วอยากได้ เป็นตัวเลเซอร์มากกว่า สวยกว่านะฮะ ก็ ประมาณนี้ นะครับ พี่ๆท่านใดชอบก็ เอ่อ ลองหาจับจองหาซื้อดู จะมีสามไซส์นะครับ เหมือนเหมือนกันทั่วไป มีสามไซส์นะครับ มีห้านิ้ว มี Commander นะครับ มีมีห้านิ้ว แล้วก็มี Commander ตัวสี่นิ้ว แล้วก็มีตัวสามนิ้วตัวนี้นะฮะ มีสามไซส์นะครับ พี่ๆท่านใดเนี่ย ชอบก็ลองหาหาดูนะฮะ หาหาดูที่ร้านค้าอาวุธปืน ขอใบปสามให้เรียบร้อย ถ้าพี่ๆท่านใดลองเออซื้อสวัสดิการได้ก็ลอง โทรถามตามร้านที่ที่ผมแนะนำดูนะครับ เผื่อจะจะมีอยู่บ้างนะฮะ เผื่อยังยังหลงเหลืออยู่ COLT Combat Elite นะฮะ จุดสี่ห้า นะฮะ Defender นี่นะฮะสามนิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องว่างๆ มีเวลาจะต้องไปลองนะฮะ ว่ามันจะ มันจะดีดแค่ไหนนะฮะ เจ้าม้าตัวนี้ อ่า ครับผม ทิ้งท้ายไว้เหมือนเดิมนะครับ ทิ้งท้ายไว้เหมือนเดิม พี่ๆท่านใดที่จะหาซื้ออาวุธปืนเนี่ย ทิ้งท้ายไว้เหมือนเดิมเลยนะครับ ให้ดูให้ดีเสียก่อนนะฮะ ดูให้ชอบก่อนนะครับ หาข้อมูลให้แน่นอน แล้วค่อยตัดสินใจซื้อนะครับ เพราะปืน เอ่อหนึ่งตัวเนี่ย ค่อนข้าง จะราคาสูงเนี่ยฮะ แล้วไม่ใช่ราคาถูก พอซื้อมาแล้ว ไม่ถูกใจนี่ ไม่สบายใจนะฮะ ให้ให้ตัดสินใจให้ดีหาข้อมูลก่อนนะครับ ก่อนจะตัดสินใจซื้อนะครับ หาข้อมูลให้แน่นอนแล้วก็ซื้อถึงจะจะถูกใจของเรานะครับ แต่ตัวนี้เจ้าตัวนี้ผมซื้อมานี่คือถูกใจนะฮะ ผมถึงได้ซื้อ ผมรอเขามานาน ผมก็ติดตามทางทางเว็บไซต์ของเขานะครับ ตั้งแต่เขาเริ่มขายแล้ว ตั้งแต่เขาเริ่มขายนะครับ ผมก็เลยเอ๊ะ เมื่อไหร่ทางจะเข้าทางประเทศไทยนะครับ พอรู้ว่าพอมีเข้าทางประเทศไทยแล้วก็แต่ก็ยัง ยังไม่ได้ซื้อนะฮะ เอ่อ กำลัง เก็บรวบรวมเงินนะฮะ เก็บเงินใส่กระปุกไว้เลยนะครับ พอ รอดูทางสวัสดิการมี ก็ซื้อสวัสดิการนะครับ ก็ได้ราคา ถูกลงมานิดนึง แต่ก็ไม่ได้เยอะมากถ้าฮะ ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ พี่ๆท่านใดเอ่อจะหาซื้อก็ลองดูตัวนี้ นะครับ ลองดูตัวนี้ผมว่า เอ่อน้ำหนักดีนะครับ ก็ ดูแล้วน่าใช้นะครับ ถ้าพี่ๆชอบแบบเบาๆ ก็ต้องไปเล่นตัวที่เก่าออกไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวที่เป็น โครงอลลอยนะครับ ตัวนี้เป็นโครงสแตนเลสก็จะหนักนิดนึง แต่ถ้าโครงอลลอยก็จะเบานะฮะ ลองตัดสินใจซื้อนะครับ หาข้อมูล ให้ดีนะครับ ก่อนที่จะซื้อนะครับ หาข้อมูลก่อน แล้วค่อยตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะฮะ นะครับ ฝากไว้ด้วย จะได้ไม่มานั่งช้ำใจ ตอนหลังนะครับ พอเวลาจะขายเป็นมือสองเนี่ย เราจะต้องมานั่งเครียดนะครับ ในเรื่องของราคา นะครับ พอซื้อมาแล้วเนี่ย จะขายออกเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยได้ราคาเดิมสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็ มีเพียงเท่านี้ พี่ๆท่านท่านใด ก็ ชอบใจคลิปก็กดถูกใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าผมมีคลิปใหม่ ผมมีตัวไหน ที่จะ ให้พี่ๆท่าน ทุกท่านชม ก็เดี๋ยวจะทำวิดีโอและลงไว้ให้ดูนะครับ ผมก็ไม่รบกวนเวลาพี่ๆ นะครับ ยังไงขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม